สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ลุงเรียกละ ลุงก็บอกว่า ออกมาเร็วๆหาข้าวให้กินแล้ว มาเดินดูหน่อย ไหน อุ๊ยน่ารักไหมแกงจืดเมื่อวานค่ะ แล้วตอนเช้าไม่กินเยอะนะก็กินถ้วยเนี้ยเยอะไหมไม่เยอะหรอก อย่างนั้นก็มานั่งกินข้าวก่อนไปทำงานแล้วกันเนาะ อันนี้ลุงก็ทำให้ป้ากินตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าลุงเขาทำอะไรนะข้าวเหมือนกับข้าวมันไก่เนื้อเหมือนกับเนื้อโดบ เนื้อโดบนี่เมื่อก่อน น้าของป้าแอนชอบทำให้กินนะคะ เป็นเนื้ออบ แล้วก็ใส่เครื่องเทศอะไรมั่งก็ไม่รู้แล้วก็มันจะมีรสเค็มๆคือกลมกล่อมถ้าคลุกกับข้าวแล้วกลมกล่อมอร่อยค่ะ รสแกงจืดหน่อย แกงจืดเมื่อวานเหลือที่ป้าแอนทำไว้นะ นั่งมองลุง ลุงเข้าไปแบงก์มาไปดู บัญชีว่ารัฐบาลเข้าบัญชีให้หรือเปล่า แต่คิดว่าให้ค่ะ เพราะว่าบัญชีมันขยับเขยื้อนขึ้นมา1,000 กว่าใช่ไหม
อือฮึ ก็เลยเก็บ
ก็เลยเก็บ ดูแลต้นไม้ดูสิเนี่ย <coughs> ทำปุ๋ยเองปุ๋ยอะไรไม่รู้อ่ะหมักปุ๋ยเองมีอะไรบ้างมีไข่มีอะไรเขาก็ไม่รู้ <laughs> ดีใจดีใจที่ลุงเขาดูนะตอนนี้ก็รู้ว่าต้นไม้ในบ้านไม่ตายแน่ นี่ให้ดูผักคะน้าป้าสินี่ป้าปลูกจากยอดนะจะตายไม่ตายแหละอาทิตย์ที่แล้วกลับมาอันนี้ยาวขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะเพราะลุงฉาเขาใส่ปุ๋ยอะไรเขาก็ไม่รู้ ผักคะน้าป้าปลูกจากยอดนะเอายอดคะน้าเนี่ยไปแช่น้ำ พอมีรากขึ้นใช่ไหมก็มาลงดินแต่เอาออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่าเอาออกข้างนอกตายหมดเลยป้าก็เลยเอาไว้ในบ้านเนี่ยเห็นไหมใส่ทุกต้นเลยต้นนี้ ของต้นตรงนี้ โอ้โห เพิ่งจะเห็นลุงรักต้นไม้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> ถูกใจมากเลย แล้วก็ต้นนี้ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง นี่กระป๋องนี่ลุงเขาผสมใส่เข้าไปนะไม่ใช่เอา409มาใส่นะตาย <laughs> เดินออกมาลาต้นไม้ซะก่อน มาดูมะละกอป้าก่อนเอื้อมหยิบได้เลยอยู่ตรงนี้อุ้ยมะละกอดกมาก ดกมาก จากปุ๋ยของลุงนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สลบอยู่เลยอันนี้ ออกมาแล้วงามมาก ทุกต้นเนาะ งามหมด
แล้วนั้นอยากทิ้งนะนะฝรั่งหรือเปล่า
ไหนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เขาเอามาจากบ้านยายเป็นดอกไม้
ไม่ว่าฝรั่ง
ต้นนี้เอามาจากบ้านยายปลูกปีนี้ปีที่2แล้วพอหน้าหนาวมันก็ตาย หน้าร้อนมันก็ขึ้นมา ลุงเพาะพริกไว้เต็มเลย <laughs> ลุงก็เพาะพริกไว้เต็มเลยนะคะป้าบอกลุงว่าให้เอามาลงตรงนี้ให้หมดเลยพวกพริกนะคะลงตรงนี้ให้หมด เดี๋ยวจะจัดสวนให้สวยๆ <laughs> จะจัดมุมนี้ให้สวยๆลมแรงก็ทำให้ป้าไม่อยากออกมาทำอะไรเนาะ เดินดูไปเรื่อยค่ะ โอ้ยปีนี้มีนี่แล้วปีนี้แต่แล้ว นี่ก็ ปีนี้ปีที่2เหมือนกันเพิ่งจะมียอดโผล่ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเอาดินกบ เขาตอนแรกเขาลากเขาลอยๆอยู่เอาดินกบขึ้นมาเขาก็เลย แตกออกมาให้ อันนี้ต้นแอสปารากัสค่ะ ฝรั่งจะได้กินไหมเนี่ยอุ้ยสุกก็ยังเนี่ยอยากกินมากเลยชอบกินฝรั่ง ยังไม่สุกเลยป้าชอบกินฝรั่งมาก ทำไมดินมันแห้งอย่างเงี้ย สปริงว้าย ตกมาลูกนึงอ่ะ เสียดายจังลูกโตด้วย สปริงเกอร์มันไม่วิ่งหรือยังไงเนาะทำไมมันแห้งจังเลย
วิ่งทุกวัน
ดูดิเสียดายไหม
ลมแรงอะสิ ใช่
มันต้องไหล8 โมง หรือว่า9 โมงแล้วก็บ่ายโมง
นี่ไงมันเขียนว่า9 โมงมา
แล้วก็6 โมงเย็นหรือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ย
Next one start 1 o'clock. Next one start 1 o'clock Monday.
ความที่ลมมันแรงไงมันก็เลยกบลมมันพัดมากบมันก็เหมือนกับมันแห้ง ทรายเนี่ยต้องล้างต้องฉีดน้ำล้างออกให้หมดเลยตัวเอง
เขาฉีดยาเขาฉีดปุ๋ยลงไปทุกวันอยู่แล้วไอ้ทุก3
สตรอเบอรี่
วันอยู่แล้ว
ไม่ถ้าไม่ล้างทรายมันออกนะ มันไม่มีที่หายใจแล้วมันก็ตายหมด
เขาฉีดปุ๋ยให้ทุก3 วัน
สตรอเบอรี่ก็อุตส่าห์มีลูกแต่ลูกเท่านิ้วก้อย <laughs> ลูกเท่านิ้วก้อย ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงนะให้ลูกมันโตเดี๋ยวสงสัยปุ๋ยของลุงนี่แหละจะทำให้ลูก โตขึ้นมา แต่ปีนี้มะกรูดไม่ติดดอกเลยเนาะ อ๋อมีแฮะ
มีแต่ไม่เยอะ
ปีนี้มะกรูด ปีนี้มีลูกแต่มีไม่เยอะเหมือนปีที่แล้ว อยู่บ้านกัน2 วันเพิ่งจะออกมาข้างนอก ดูต้นไม้กัน2 คนปู่กับย่า
แต่นี่แต่ต้องตัดทิ้งให้หมด
ตัดเลย แล้วเดี๋ยวมันขึ้นใหม่ รวบตัดเลย
ส้มเพียบเลย
ไปได้แล้วเดี๋ยวยาย ต่อว่าไม่มาที ขนเสื้อผ้าป้ากลับไปทำงาน bye bye home sweet home ไปอีกแล้ว เพิ่งจะมาไปอีกแล้ว ตอนนี้ พ่อบ้านก็ออกมาทำงานก็คือป้าแอน แม่บ้านก็คือลุงฉ่า ลุงฉ่าเป็นแม่บ้านค่ะ <laughs> ทำให้เหมือนอ่ะ มาที่แบงก์อันนี้เขา มาเบิกเงินก็ห้ามคนเข้าไปค่ะก็เลยต้องมาเบิกอยู่ที่ตู้ข้างนอก ต้องเซ็นใช่ไหมเซ็นก่อน ป้าไม่ได้ใส่ถุงมือนะเขาให้มาเซ็นชื่อก็เลยต้อง เซ็น ก็มีน้ำยาล้างอยู่ในรถค่ะ ลุงเขาก็ใส่เต็มที่ใส่เต็มยศอะนะ มันจำเป็นต้องทำแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่มีเชื้อโรคอะไรนี่ป้าไม่เคยมาที่แบงค์ไม่เคยใส่ถุงมือคือเราใส่แต่หน้ากากแต่ว่าไม่มีถุงมือ แต่ไม่เป็นไรเรานั่งอยู่ในรถแต่เมื่อกี้ไปจับของของเขาไง เราก็มีน้ำยาล้างก็เลยโอเคลุงเขาป้องกันไว้ทุกอย่างค่ะ ช้ามากเลยค่ะผ่านไปแล้ว10 นาที มาแล้วค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ มาบ้านยายได้ค่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วจ้า ถึงแล้วค่ะ ที่ทำงานป้าแอน ปล่อยให้ลุงยกของ
Hello.
เมกา ให้เมกา โอเคเข้าบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย